และเมนูที่แม่จะทำวันนี้ก็คือ กุ้งทอดซอสไข่เค็ม เรามาดูวัตถุวัตถุว้ายเรามาดูวัตถุดิบกันเลยว่าวันนี้กุ้งทอดซอสไข่เค็มสูตรของแม่แม่ใช้อะไรบ้างใส่อะไรบ้างเทคนิคดีๆมีอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าวัตถุดิบหลักก็คือกุ้งกุ้งขาวตัวใหญ่อันนี้ต้องมีในเมื่อมันทอดซอสไข่เค็มจะไม่มีไข่เค็มแดงได้ยังไงนี่หอมใหญ่ต้นหอมเป็นส่วนผสมเล็กๆน้อยๆเครื่องปรุงก็จะมีน้ำปลาน้ำตาลซีอิ๊วขาวซอสหอยนางรมซอสมะเขือเทศส่วนอันนี้เสริมสีเพิ่มกลิ่นขมิ้นเหลืองจากนั้นก็น้ำมันพืชได้เครื่องปรุงกันไปแล้วเดี๋ยวมาดูเทคนิคการทำกุ้งทอดซอสไข่เค็มของแม่อันนี้เป็นสูตรของแม่รับรองถ้าหนูทำนะทำกินก็ได้ทำขายก็รวยแม่บอกเลยแม่ทำมาแล้วเลิศมากเดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกุ้งมาเลยจ้านี่
Okay.
จากนั้นเรามาหั่นส่วนผสมกันอันนี้หอมใหญ่ ต้นหอมโอ้ย ซอยละเอียดลักษณะนี้นะลูก
Okay.
ต่อไปเรามาทำในส่วนของน้ำซอสกันกุ้งทอดซอสไข่เค็มเนี่ยเราทำน้ำซอสสำเร็จเราจะทิ้งไว้ทำหลังจากที่เราทำซอสแล้วอ่ะเราจะนึกอารมณ์ไหนใส่ตู้เย็นไว้จะกินเมื่อไหร่ค่อยเอาออกมาทำก็ได้แต่ที่แน่ๆหนูต้องทำซอสให้เป็นก่อนมาดูเลยจ้านี่ เปิดปุ๊บ อ้าวลืมอีกอย่างหนึ่งโอ้ยคนแก่หลงหลงลืมลืมขมิ้นจ้า อันเนี้ยเพิ่มสีดับกลิ่นนะลูกนะ โอ้โหขมิ้นอันนี้สุดยอดเลยใช้ได้แก่ๆอย่างนี้เลย นี่ เรามาปรุงในส่วนของน้ำซอสกันหนูใส่นี่ลงไปเลย ใส่เครื่องปั่นนะลูกถ้าไม่มีเครื่องปั่นหนูก็โขกเอาใส่หอมใหญ่ลงไป ใส่น้ำมันพืชลงไป ใส่ไข่เค็มแดงลงไป หนูก็ช่วยในการปั่นมันหน่อยโดยการบดๆขยี้ขยี้มันอย่างนี้นะ
Okay.
การที่เราจะทำซอสไข่เค็มให้อร่อยเนี่ยหนูต้องเข้าใจอย่างนะสัดส่วนเป็นสิ่งสำคัญถ้าเกิดปริมาณกุ้งประมาณสอง สี่ หก แปด สิบตัวหนูก็ใส่อันนี้สักห้าลูก ขมิ้นขมิ้นก็สักหนึ่งท่อนแค่นี้ เมื่อกี้สี่แล้วใช่ไหม ใส่เครื่องปรุงรสลงไปทั้งหมด อยากไง น้ำปลา น้ำมันหอย ซีอิ๊วขาว น้ำตาลทราย ซอสมะเขือเทศจ้า เรียบร้อยแล้ว เราก็นำขึ้นไปปั่นเลยจ้า โอ้ยตกใจ เงี้ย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 เสร็จแล้วจ้าในส่วนของน้ำซอสเรียบร้อยจ้ะเดี๋ยวเราไปทอดกุ้งกันนะ ทอดกุ้งจ้ะ
Okay.
อ้าวทอดกุ้งให้ได้ลักษณะนี้นะนี่ อ่าทอดกุ้งให้ได้แค่นี้นะนี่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 ประมาณนี้
Okay.
เสร็จเรียบร้อยแล้ว ซอสที่เราปั่นเมื่อกี้นี้ถ้าหนูไม่ปั่นหนูใช้โขกก็ได้โขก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 ทุกอย่างแล้วค่อยเอามาตีเป็นซอสก็ได้นี่หนูก็ใส่ลงไปเลย อืม สวยงามตามท้องเรื่อง หนูใส่น้ำมันพืชลงไปนิดนึง สีมันจะเปลี่ยนแล้วเห็นไหม สีมันจะเข้มขึ้นมันจะเกิดความเงาอย่างนี้สวยงามโอ้ หนูสังเกตนะลูกหนูผัดไปเรื่อยๆเรื่อยๆสีมันจะเข้มขึ้นน้ำซอสที่เป็นเนื้อเดียวกันเมื่อกี้พอมาโดนน้ำมันมาโดนความร้อนมันจะเป็นลักษณะนี้ลูกเนี่ยเห็นไหม หนูก็ชิมนะลูกชิมดู รสก็ตามใจปากเราลูก อืมไม่ได้ชมตัวเองนะ คนอะไรว่าทำอะไรก็อร่อย ต้นหอมใส่ลงไปครึ่งหนึ่ง แล้วค่อยโรย แล้วหนูก็เอากุ้งใส่ลงไป
Okay.
กุ้งใจจริงๆ เปิดไฟให้แรงขึ้น คุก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  เสร็จเรียบร้อยแล้ว กุ้งทอดซอสไข่เค็มของแม่ นี่หน้าตาเป็นอย่างนี้น่ากินจังเลย นี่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 แม่กินแล้วนะ กินหัวกินหางกินกลางตลอดตัว สีเหลืองสวยงามมากเลยอ่ะ จึ๊ก อืม เรียบร้อยแล้วจ้า แม่อยากบอกรสชาติหนูนิดนึง ซอสไข่เค็มของแม่เนี่ยมันมีความนัว ความหอม แล้วก็รสชาติที่แบบเค็มๆหวานๆแอบกระทบด้วยกลิ่นของซอสมะเขือเทศนิดหน่อย แล้วขมิ้นเนี่ยนะมันช่วยได้หนึ่งสีสวยแล้วสองมันทำให้ดับกลิ่นคาวหมดเลย ไม่มีกลิ่นคาวเลยรับรองอร่อยไม่ว่าจะเป็นคาวของไข่เค็มคาวของกุ้งกินแล้วสบายปากมากเลยนัวมากเลยลูก ได้เคล็ดลับดีๆไปแล้ว ได้เทคนิคดีๆไปแล้ว อย่าลืมนะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งให้แม่ด้วยนะ แม่ไปแล้วเด้อ bye bye กุ้งทอดซอสไข่เค็ม